สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้แอดจะนำเสนอหวยฮานอยกับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ สิบห้า เดือนสิงหาหกห้านะคะ แอดหายไปหลายวันไม่สบายแล้วก็ไม่ว่างเลยไม่ได้มา ลงฮานอยให้เลยนะคะ ต้องกราบขออภัย เอฟ ซี ด้วย มาดูกันค่ะวันนี้แอดมีอะไรฮานอย เด่นสามกับสี่เน้นที่สี่นะคะ จับคู่ให้มีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่แปด สี่เก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามแปด สามเก้า แอดชอบที่สี่หนึ่ง สี่เก้า สามแปด สามเก้านะคะ เน้นให้ซื้อที่นอยปกตินะคะ เน้นรูดสี่นะคะ ซื้อเน้น ให้ซื้อที่น้อยพิเศษกับน้อยปกติ รอบห้าโมง กับรอบหกโมงเย็นนะคะ เน้นรูดสีนะคะ ส่วนลาวพัฒนามาดูกันเลยค่ะ วันนี้แอดมีสองกับหนึ่งนะคะ เน้นที่หนึ่ง เน้นให้ซื้อล่างเหมือนเดิมรูดหนึ่งล่างนะคะ จับคู่ให้มีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองศูนย์ สองสาม สองเจ็ด สองแปด สองเก้า แอดชอบที่หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งแปด สองสาม สองแปด สองเก้านะคะ ส่วนสามตัว แอดจับให้เฉยๆนะคะ หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเจ็ดเจ็ด แอดคิดว่าหวยจะติดเบิ้ลอีกนะคะวันนี้คิดว่าจะมาเบิ้ลซ้ำ ให้เน้นที่รูดหนึ่งนะคะ ลาวพัฒนาวันนี้ ตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ มีเข้ามีหลุด ก่อนนำไปใช้พิจารณากันให้ดีด้วยนะคะ แอดต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดทุกวัน ที่แอดนำคลิปมาลงเสนอให้ท่านได้รับชมกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่ช่อง YouTube น้องใหม่โคตรเซียนหวยให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้แอดได้นำตัวเลขมานำเสนอให้ท่านได้รับชมกันในคลิปต่อไป กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ คลิปต่อไปที่แอดนำเสนอตัวเลขท่านจะได้ไม่พลาดในการรับชมนะคะ แอดขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้เฮงๆปังๆกันอีกนะคะ วันนี้ขอ ให้ ได้ทั้งฮานอยได้ทั้งหวยลาวนะคะ ขอให้ปังๆเฮงๆรวยๆค่ะ